สบายดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สบายดีสุขุทุกคน ก็สวัสดีตอนเช้า แต่เช้า อยากกินก้อยกุ้ง มาหาใส่เอากุ้งพี่น้อง ลงทุนสั่งที่ดักกุ้งมาพุ้นน่ะ เพราะว่าสั่งมาก็ได้ใส่ตลอดเนาะ จนกว่ามันสิขาด จักหน่อยก็ลงใส่กุ้งของ ใส่เอาปลาน้อยตามห้วย ใส่เอากุ้งตามหนองแถวนี้มาก้อยจ้ะ ออกมาบางกี้นี่ <laughs> เห็นหมาจอกตัวบักใหญ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อในบ้านแต่เกิดมา เพิ่นยืนขวางทางเสย พากันตื่นเต้นจนลืมถ่ายคลิป ตัวบักใหญ่นี่ก็งามพี่น้อง ยืนเถลออยู่ งามงาม สระนี่อยู่ที่นาของผู้ข้าเอง นั่นก็คือเถียงนานะคะ มาแต่เช้าอากาศก็สิเย็นได้จักหน่อย จะได้กินบ่เนาะก้อยกุ้ง สิได้กินสมอยากอยู่บ่ ปกติใส่แต่ก่อนนั้นเหลือกินนะพี่น้อง จนได้ขาย มาเบิ่งหลังแรกสิถืกบ่ ซื้อมารุ่นนี้เป็นตาทนทานอยู่ดอก นี่ล่ะ ป๊า ถืกปลาบู่ ว่ามันเข้าไปกินอาหาร ตัวบักใหญ่หนึ่ง
กุ้งบ่ขาวปลาบู่
เอ้า บ่มีกุ้งซ้ำ หยิบจับก็บ่มี มันหนองบ่มีกุ้งบ่
ตอนเที่ยงจะลงไปใส่อยู่ห้วยเอาปลา
เบิ่งแหน่
ต้นมัน เด็กรู้อยู่
บอกว่าให้เอามันขึ้นมาอย่างปล่อยได้ไหม จะไปกินบ่ ไปไหม ตอนนี้เห็นเด็กกุ้งก็ได้ สองสามโตก็ยุบเอา เพื่อมันพอก้อย ใส่ไอ้นี่น้ำ ใส่กะปิ ใส่ไข่เขาบอก ป๊า ปลาบู่นะพี่น้อง
เขาจะได้กินหัวฮะ
สะโพกอ้วนแท้
จักโต
ขนาดเฮาปล่อยแล้วยังบ่ได้ยอมไปเด้ เพิ่นบ่เทินนะ ไปได้ไหม เออ เป็นรุ่นหลังที่สองค่ะ มีทั้งหมด 10 หลัง ตอนเที่ยงลงไปใส่ปลาอยู่ของพี่น้อง อยู่ห้วย ปลาขาวน้อย ใส่ไปก่อนน่ะจะได้ปลาแดกเด้อ ไปอยู่ที่ไหนหัวใจทูลรู้
กุ้งบ่หลาย
ปีนี้บ่ค่อยมีกุ้งจ้ะเนาะ สาเฮาก็ใส่อยู่ เอาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งหนองนี่ หนองนี่มันมีแหน มันจะมีกุ้งอยู่ดอก ไปอยู่ที่ไหน ใจโอ้ออกมา สิได้ก้อยบ่เด้ อยากกินก้อยกุ้ง ปีนี้มันไม่มีกุ้งหรือเปล่า มาลุ้นหลังที่สอง สิได้ก้อยบ่เด้พี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นหลังที่สองจ้า ปกติใส่แต่ก่อนน่ะหลายเด้
หลายอยู่นะ ปลาซิวก็มี
นี่ ว้าย เจอแล้วหลังที่เยอะ โอ้ย มีฮอดปลาซิวเนาะนี่นะ หอย ทะเลแล้ว นี่
ปลาซิวก็งาม
ส่งก็สิได้ก้อยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้กรอบหนึ่ง ส่งก็สิได้ก้อยอยู่ดอกนี่
งาม ตัวอยากหลายแล้ว มันมีแหน่เลยละ
มีแหน่ นี่
ได้อยู่ทั่ว พอได้หาก้อยกินผู้เดียวนี่ หลังเดียวนี่
นี่ เดี๋ยวพอก้อย
ส่งกับปลาซิว
ซิวงามนะ จะกลางหนองเลยนะ
หกว่ะ
เออ สิได้ก้อยดอกค่ะ มื้อนี้ก้อยกุ้งยั่วๆ มาลุ้นหลังที่สามนะจ๊ะ หลังที่สองก็พอก้อยได้แหละ สมใจอยาก <coughs> มาลุ้นหลังที่สามกัน จวด แตกขวบๆ รถ นี่ ซ้ำสิกินจ้า มื้อนี้ก้อยกุ้งพี่น้องจ้า
หอยเชอรี่
ในหอยเชอรี่ตัวหนึ่ง
อ้วนๆ เลย
เฮ้ย หน่วยใหญ่เนาะ
เอาเบิด
อ๋อ นี่พี่น้อง ขาจะพาดอยู่ นี่ปลา ซ้ำสิก้อยนะคะ
ปลาซิวหลาย
ซ้ำสิก้อย
สองหลังแล้ว
สมใจอยาก
เนี่ย
โอ้
ตัวมันงาม
มื้อนี้ก้อย มื้ออื่นขาย เขาจะกินจะแซวอยู่ ไปขายถุงละ ตีก้อนมาใส่ไปขายพี่น้อง ถุงละ 20 ถุงละ 20 คนญาติกันซื้อ
น้องพี่นาง
ป้า หลังนี่ได้ 2 กำ 3 กำ นี่ เคยใส่ก็เลยสั่งมาใส่ มันคุ้มเนาะ ใส่อยู่คลองก็ถืกนะ อยู่คลองอย่าแต่คนเหยียบ
คนละ
ใส่ปลาของอย่างจะพอเจ้าของเขานี่ หลังที่สามนี่กะพอก้อยละค่ะ กุ้งตัวใหญ่นี่แหละ
ตัวใหญ่กว่าเขานะ
ตัวใหญ่ แล้วก็ลุยต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม หลังที่สี่เดี๋ยวบัดนี้ สามสิกิน กินสันใดละก้อยกุ้งพวกขา กุ้งเต้น กุ้งเต้น อยากมาหลายมื้อแล้ว ใส่หัวสิไข่ได้หลายนะคะ
ตัวผู้
เสือกบ่
ฮะ
เสือกบ่ เหมือนปลาลากไปหรือว่าจะ มามัดกระป๋อง สิได้งมหาอยู่แล้ว หาเสือกบ่พ้อพี่น้อง ลงบ่อนบ่ เอากระป๋องน้อยๆ มามัด กระป๋องเอ เอาป้อมก็ได้ กระป๋องแล้วคนเห็นคัก เอาป้อมคือมองน้อยนะ ป้อมน้อยๆ ป้อมดำ สงสัยปลาลากไปละหนึ่งหลังค่ะ อากาศร้อนจังมาหา ให้อากาศมันร้อนค่อยมาหา ตอนนี้มันเช้ายังหนาว ตอนเที่ยงจะมาหางมเอา ถืกปลาแล้วปลาลากไปบ่เจ้า
ปลาเข้าไปแล้วมันลอยตาม
อุ้ย พี่น้อง หลังนี้มีตาหลายแท้ โอ้ย ซ้ำสิกินก้อยกุ้งบ่นี่
ปลาซิวเลย
ใส่ยามใดก็ได้ ก็ใส่อันนี้นะพี่น้องเอ้ย เหยื่อเขาก็ใส่หัวอาหารปลาดุกกินแหละ
เอาก็ง่ายเนาะ
บ่ได้ใส่พิถีพิถัน เอาก็ง่าย สะอาดสะอาดพวกนี้
กินก็ง่าย เลือกบ่ต้องเลือกยาก
แต่ว่าน้องนี่มีปลาซิวเนาะ คันมีปลาซิวเนาะเลือกง่าย
ปลาซิวกับก้อยใส่กันก็แซ่บ
นี่ ปลาซิวอยู่ตัวขาวๆ หากกุ้งตัวอ้วนอีหลี ตัวปุ้มปุ้ย ตัวอ้วนอีหลีกุ้งนะ
ขายได้หลังละ 20 บาท
เออ ยุบหนึ่งละ 20 บาท
ถ้วยหนึ่ง
หากขายง่ายกุ้งเต้นนะพี่น้อง ไผก็อยาก
เออ ขายผสมกันได้นี่ก็แล้ว
มันหาซื้อยาก มันหาซื้อยาก
เขาก็ก้อยใส่กัน ปลาซิวกับกุ้ง
นี่ หลายแล้วค่ะ หากก็ได้สี่หลังก็หลายแล้ว หลังหนึ่งหาบ่พ้อ จะได้มางุมหานะคะ สงสัยปลาลากไปครับ
มันก็ติดปลา ปลาบูติ
ปลาข่อจักมันจักแห้ง ปลาบูบ่ค่อยแห้งนะ กุ้งพี่น้อง ซ้ำสิกินค่ะ สมใจอยากแล้ว จะยังยังเป็นหนักเป็นหนัก ปีจะหวนมาใหม่ แล้วนี่อะไร ใจเธอลืมสัญญา
เชอรี่
ปล่อยลงหนองเลย จูบน้ำออกแล้วล่ะ น้ำมันแห้งบกแห้งเขียว จูบใส่มันนะ มันแห้งหมดแล้วบ่ จูบใส่รอบเดียวก็ฮอดเดือน 4 เดือน 5 แล้ว ฝนตก เดือนนี้เดือนกุมภา มีนา เมษา สิได้มางมหา ปุ้ย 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 ดิ้นจะแซว ป๊อ ลังนี่แหละสิหลาย ผู้ ผู้เบิ่งพี่น้อง ขาวจะผ่านอยู่ ผู้ ผู้ โอ้ย ถ้วยหนึ่ง
หลายสุดลัง
ที่จริงเขาบ่ตัดก็ได้ ตัดแล้วมันสิเพ ซิปมันนะ นี่ ป๊า กุ้ง ส่ำสิกินเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เหลือกิน
งามอีหลีกุ้งนะ มันตัวใหญ่ เอาไปขายค่ะ เหลือกินก็ขายค่ะ มีแต่พวกอยากกินกุ้งแซ่บๆ อยู่ค่ะ หัวหน้าก็อยาก พวกก็ซื้อที่ดักมาเด้อ อยากกินกุ้ง เออ เห็นอยู่สวรรค์ซื้อมาให้นะ ซื้อมาก่อน ป๊า พี่น้อง มันตัวใหญ่นี่กุ้งนะเด้อ บ่แม่นตัวน้อยเด้อ ผู้
ใหญ่กุ้ง
มีตัวตุ้ยๆ นี่นะ
มีหัวดำ
ปุ้ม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  มีหัวก็งาม เขาจะเห็นเด้ งามอีหลีกุ้งหั่นนะ โอ้ย งั้นสิไปใส่หนองน้อยเนาะ ใส่หนองน้อยที่เป็นพายที่เป็นหยังอะเนาะ โอ้ หนองผือแล้วคือสิหลาย
หอย
หอยเข้าไปอีกแล้ว โอ้ย กุ้งจังเลย มันขาวงามอีหลี แต่สะออนมึงเนี่ย บุ้ย ป๊า หอยคือตัวใหญ่เป็นตาแซ่บแท้
อ้วนๆ นะ กระปุก เมื่อก้อย
ป๊า หลังละ 20 บาทพี่น้อง หลังหนึ่งได้ประมาณ 20 บาท
งาม
ขายก็ได้ นี่
พี่นาใส่ไปปล่อยน้องละ
เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน เอาน้ำลงใหม่ละสิมาใส่ ไปใส่ปล่อยลงหนองหลายๆ เพราะว่าปีนี้น้ำหนองอยู่แล้ว แล้วก็เกลือหัวอาหารมัน
ใส่แต่แบบใหญ่ไว มันออกลูก
นี่เอามาใส่ไปแบบนี้ ไปเทลงเทื่อละหลายๆ แบบนี้ เทจากสองสามเทื่อละสามสี่เทื่อ ว้าย คัก หรือว่าเฮ็ดบ่อเลี้ยงแฮ่งคักแล้ว เอาซื้อท่อซีเมนต์มาเลี้ยงแฮ่งหลาย แฮ่งแพร่ไว ได้ขายตลอด มันบ่ได้เลี้ยงยาก เลี้ยงกุ้งเต้นนะ ให้อาหารก็ได้ให้ดุได้ ให้อาทิตย์ละเทื่อ
น้ำไหลเวียนตลอด
มันบ่ได้กินเปลือง ให้อาทิตย์ละเทื่อ เบิ่งเขาวิธีเขาเลี้ยงในยูทูบนะ สมใจอยากบ่ บัดนี้กินก็บ่เบิด มันได้ขายพู้นแล้ว ให้น้องตีบขายได้พู้นแล้วเด้อ ยามอยากมาใส่กิน เพราะว่าอันนี้มันใส่ง่าย แล้วก็กุ้งเข้าดี ขนาดตัดกระตุกตัดกระติกใส่บ่ได้ถืกคืออันนี้นะ อันนี้ตั้งถืกดีอีหลีเหรอ คันเฮาใส่แบบ เฮาไปใส่ตามบึง ตามเฮาไปใส่เอาปลา เฮาใส่แบบว่าเหยื่อสำหรับปลา แต่ปลาก็เข้า ใส่เห็นเขารีวิวใน เขาไปใส่ตามเขื่อนตามหยัง ปลาเข้าหลายหลาย ฟังเบิ่งตอนเที่ยง สิพากันลงไปใส่อยู่ห้วย ใส่เอาปลาน้อยมาอุ และแล้วก็มาถึงหนองของเราเอง สระของเราเอง ปกติสระเฮานี่กับปีที่แล้วนี่ กุ้งหลาย กุ้งหลายคัก พอได้มาทำลายธุรกิจมืด มาลุ้นกัน หลายอยู่นะ เอามาปล่อยปีที่แล้ว มาเบิ่งปีนี้สิมีบ่ ก็ยัง น้องเอากังใส่ละ ฮะ ปกติน้องเอากังกันหลายได้ใส่ปีแล้วเป็นอันนี้ ซ้ำสิกินกุ้งข่อย โอ้ย สมใจอยากกิน โอ้ หลายคือเก่าเด้อ หนองข่อยอย่าบ่มีเด้อ ว่าเฮาปล่อยบ่เบิดง่ายดอก กุ้งมันแผ่
คนละสีนะกุ้ง
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวสิเอาน้ำสระในเฮือนออก แล้วก็สิหาใส่กุ้งลงไปเทลงให้น้องมึงเนี่ย ขาวอุสุอยู่น้ำ เพราะว่าน้ำนี้มันเป็นน้ำสีใส
มัน
อ๋อ หลังเดียวกับพ่อก้อยคือกัน
โอ้ สิบ่มี
มี มันบ่ดับดอก กุ้งมันแผ่อยู่แล้ว
น้ำบ่ได้จูบเด้
อันนี้นะมี ย้อนเฮาปล่อยตั้งแต่ปีก่อนพี่น้อง ไปปล่อยไว้ ปล่อยก็บ่ได้ปล่อยหลาย แต่มันหักแผ่นี่ เนี่ยกุ้ง
นี่ไข่มันนะ
ว้า ใส่ปล่อยปะไว้นี่ ผู้หลังเดียวพอก้อย โพดโพมันงาม คนละสี เพราะน้ำคนละสี
ตัวนี้ใสงามกว่า
กรอบพร้อมเลยกุ้งตัวน้องนั่น ป้า หลังเดียวพอก้อยจ้ะ
หลังน้องบ่ได้ใส่หลาย ใส่สองหลัง
ใส่สองหลังหนึ่ง อันนี้จริงว่าถิ่มลงสองหลัง สองหลังจะกินนี่ก็ได้กินได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ได้สำครอบครัว
อันนี้นะผู้จนได้ขายผู้
ขายก็ได้
บ่อึดคนซื้อ พี่น้องเอ้ย งามแท้เด้ กุ้งอะเด้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ตัวละ 20 บาท 20 บาท
อันนี้นะน้ำมันเป็นน้ำขี้ตม มันก็เลยเป็นขาวแบบนี้ อันนั้นเป็นน้ำใส เด่นพื้นมีแต่ใบไม้ มันก็เป็นใสแบบ ใสอีกแบบหนึ่ง
มันมีแหน
อันนี้มันใสสีขุ่น อันนั้นใสสี อันนี้ที่จริงมันก็ใสคือกันละกุ้ง
น้ำขาวมันก็สีขาว
อันนี้น้ำขาวสีขาว แต่น้ำใสๆ มันก็ออกตัวใสๆ เถียงนาข้อยเอง เถียงนาน้อยข้อยรัก ต้นดู่ใหญ่สัตว์ปุ่ม สิประมาณนี้เดินแปน ก็ยังเนียนหนักเป็นหน้าหนึ่งปีจะมาใหม่แล้วนี่อะไร ต้นหลังที่สองบ่อน เพราะนั้นสิบ่มี เพิ่นใส่หน่อย เพิ่นใส่สองหลัง
มีอยู่เนี่ยหลายเจ้า
ป๊อ พี่น้อง กุ้งมันต้องมี หักสอดนะบ่ถือ ป๊อ งามอีหลี นี่ที่จริงมันใส่สองหลังนี่ก็ซ้ำสิก้อยแล้ว ป๊อ เบิ่งแน่
สองหลังอะ ซ้ำเฮือนหนึ่งก็พอกินคาบหนึ่ง ถ้าขายก็
คักอีหลีอะหล่อ
หลังละหม้อถี่แล้วอยู่ไทยนะ ได้ฮอดสองถี่
ป๊อ ไปยำขายอยู่ไทยได้เป็นร้อยอยู่ได้เด้อนะ พุ้นน่ะ งามอ่ะ สะออนเด้ จะพาเบิด เดี๋ยวข้อยสิได้ใส่ไปปล่อยลงหนอง ข้อยบัดเปลี่ยนน้ำ นักบ่ดับดอก
เบิดดอกในเฮาบ่จูบมัน
หนักคือ มันตั้งพอดีก้อยนะกุ้งอะเนาะ มันแบบมันตัวใหญ่อะเนาะ
หัวก็บ่มี
มึงไหน
ตาบ่มีเนี่ย สด อ๋อ สดๆ สะอาดอีก อยู่ห้วยมันอยากดำ อยากเป็นตอ
น้ำมันดำโพดอยู่ห้วยนะ
ไปใส่เอาปลา แล้วปลาน้อยหลาย
นี่ โอ้โห อันนี้มันคือกุ้งใช่ไหม มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เลือกเลยนะ ไปก็ล่างๆ กินได้เลย
ยุบออก ยุบออก เจียมก้อย ก้อยแต่กุ้ง ปลาซิวไม่ใส่เพราะมันเยอะขนาดนี้ โพดโพเด้อพี่น้องเอ้ย มันคือกุ้ง โอ้ย มันคือกุ้ง มาเด้อเจ้า มายามกุ้งกับข่อยแน่ นี่หลังสุดท้ายและท้ายสุด แต่มันก็เยอะจริงๆ ได้ขายสี่ห้าถุงพุ้นเด้อนี่ ได้เงินเป็นร้อยสองร้อยพุ้นเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ หนองเรามันหลายอยู่แล้ว แต่ใดมาแล้ว เอาไปขาย ปอ
นี่แห้งหลาย
โอ้ มันกุ้งหรืออีหยังกระดกกระเดี้ยแท้นี่นะ
เนาะ มันหนองเรามีหม่องอยู่เด้ ข้างหน้ามันแห้ง กุ้งมาแต่หนองเฮาแหละ
มื้ออื่นมาใส่มาขาย ปอ จะเบิ่งนะพี่น้อง
หลายแท้หลายว่าทางนี้
นี่มันกระโพดเด้อกุ้งนะ เบิ่ง ปอ
เป็นตานั่นนะ
โพดว่ากุ้งเด้อ
ถ้าขายดีส่ำนี้ก็ได้แล้ว 20 บาท
นี่ เฮ็ดขายต้องเฮ็ดถุงละ 40 มันพอกิน
ถุง 20
ป้า มื้อแลงมาใส่ไปขาย น้องนี่น่ะได้สี่ห้ากำ ผู้ยังบักหลายๆ หนึ่ง ป้อ มันคือเข้าหลายกระดกกระเดี้ยแท้บ่
เกือบครึ่งโลบ่จ๊ะ
ป้อ อันนี้มันกุ้ง สะออนเด้อพี่น้องเอ้ย สมก็อยากซื้อมาใส่
หาเถื่อ <laughs> บ่เบิด
ห้ากำ ได้ 100 พอดี กำละ 20 กะ
ส่ำนี้แล้วเขาเฮ็ดอยู่ไทยนะ มันหลายกันจังหน่อย
เออ
ชุดละ
ถ้วยน้อยหั่นเด้ ถ้วยน้อยๆ ถ้วยน้ำจิ้มน้อยๆ นะ
ชุดละ 60 มันสิขาด ต้องตัดเอา จกไปจกมามันสิขาด
ขอมันเลยสิขาด
เออ เราดึงมันตึง
ลืมเอามีดตัดมาตัดสิบมันพี่น้อง ป๊อ เกือบเคิ่งถัง <laughs> พี่น้องเอ๋ย เกือบเคิ่งถัง เกือบเคิ่งถังสีน้อย ป๊อ มันคือกุ้ง โพดโพบักกุ้งค่ะ อื่นที่ใส่ไปขายก่อน บ่ได้ค่าน้ำมัน บ่ได้ค่าซื้อหลักตา โพดโพเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า สมใจอยาก เกือบเคิ่งถัง ผู้ ป๊อ จากก้นถังขึ้นมาประมาณนี้ นิ้วหนึ่ง โอ้ มึงเนี่ยกุ้งนะ มันก็หลายโพด นี่ พี่น้องเบิ่งความหลายของมัน มีแต่กุ้งล้วนๆ บ่ได้มีอีหยัง สับสิขาย สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามาดู คุ้ม สั่งมาใส่แล้วพี่น้อง พอได้สั่งคุ้ม ซื้อหลังละ 39 บาท โพดโพ สวัสดีเด้อจ้า